มากันแบบเรียกว่าเออแฟนๆมาเต็มไปหมดเลยนะครับเต็มสตูดิโอ
สังเกตนะครับกล้องจับเลยครับแฟนคลับครับโอ้โหนี่
อืม
ไม่นี่ฮะ
อะไร
ไม่บอกก็รู้ครับว่าเปิ้ลหอยมาแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนว่าอะไรนะคะ แปลว่า อ๋อฮิมาวาลิ
อ๋อ และ อ๋อ
ไอ พี่ขอไปอ้วกก่อนได้ไหมคะน้อง
ฮิมาวลิ
อันนี้ใช้อยู่ประจำ
อันเรียกมาเลยดีกว่าครับน้อง
เรียกมาเลย
เอาวันนี้มา
ก็อยากเจอแล้ว
ไม่ต้องช้า
แขกหนึ่งของเราขอเสียงปรบมือต้อนรับตั๊กมา โอ้โห วันนี้ให้เกียรติมาในรายการนั่งยางนะครับ
ไปบังเขาทำไม
อ่ะถ่ายกันถ่ายกันก่อน
ใช่ใช่
ถ่ายกันก่อน ถ่ายกันก่อนพี่หอยยัง อ่ะถ่ายกันให้พอก่อน
เอากันให้เต็มที่เอายืนแช่อยู่ข้างหลังตลอดเวลา
หัวใจเต้นด้วย ไม่ใช่อันนี้พุง ว่าหัวใจเต้น อะไรยะหล่อน
เฮ้ยนี่มีเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มีตะโกนเรียกเปิ้ลด้วย บอกเปิ้ลถอยไป
มีถอยไป
เหรอนี่ไงถอยแล้วไง
นะมีวันนี้มีครบเลย
อ่ะโอเคโอเค
โอเคโอเค
โอเคเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเสื้อขาวช่วยเรียกพี่ได้ไหมครับ
โอเคนะ โอเค
ได้โปรด
อ่ะอ่ะเดี๋ยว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 อ่ะทีละคนทีละคน อ่ะเสร็จแล้ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะทีละคนทีละคน
เดี๋ยวทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
อ่ะ
เอาละ
อ่าอ่าใจเย็นมา
เรียบร้อย
อ่ะ
อ่ะมาเข้ารายการกันได้แล้ว
นี่เอาละนั่งยางก็ไม่พ้นเรื่องเผาทีนี้จะได้รู้เรื่องส่วนตัวของแต่ละคนแน่ๆ
เอ อดูซิว่า
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนยังไม่เคยรู้มาก่อนนะครับอ่า
นะเราเราเราจะให้ใครเผาเรื่องอะไรก่อนดีอ่ะพี่เปิ้ล ฮะ
ใครก่อนใครก่อน
อ่ะถ้างั้นเราก็
เอาใครก่อนเอาใครก่อน
ดีครับพักชมโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมาแล้วกัน
หนึ่งสองสาม
เออพี่เปิ้ลครับมาลองมาครับหนึ่งสองสามปึ๊บยิ้ม
กลับมาสู่รายการนั่งยางโช ในวันหยุดแบบนี้นะครับเราอยู่กับกอล์ฟและไม้นะครับ
เมื่อกี้ยิ่งกว่าม็อบกู้ชาติอีกที่พารากอนนะครับ
มาทีแบบเสียงมันมากนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่จะเผากันเนี่ยจริงๆแล้วต้องให้เลือกข้างก่อนว่าใครจะอยู่ข้างไหนนะฮะว่ากอล์ฟเนี่ยจะอยู่กับใครระหว่างเปิ้ลกับหอย
นี่
ขออยู่ข้างขออยู่ข้างๆใจได้ไหมครับ
นะครับ เขาอยู่ข้างๆใจ อยู่ข้างใจเราให้ได้ถ้างั้นก๊อฟก่อนครับก๊อฟจะอยู่ฝั่งไหนอยู่อยู่กับพี่เปิ้ลไหม
ได้ครับ
อยู่กับพี่เปิ้ลนะครับเพราะว่าเขาพยายามทำทรงผมให้เหมือนเหมือนก๊อฟมากที่สุดละ
ไป
โอ้โห
นะฮะเขาได้แค่นั้นจริงๆไม่ก็ต้องอยู่กับกับพี่หอยไปนะฮะ
พี่หอย
อย่าไปโดนตัวน้องเขาอย่าไปโดนตัวน้อง
พวกกันพวกกันเดี๋ยวพี่ช่วย
เออเราถามก๊อฟก่อนเลยว่าว่าอย่างไมค์เนี่ยเออเป็นยังไงบ้างอยู่ด้วยกันมาโตมาด้วยกันขนาดนี้แล้วเนี่ยเขามีท่าอะไรพิเศษของเขาไหมที่ที่ว่ามันอาจจะเกินมนุษย์ไปนิดนึงอะไรเงี้ย
ก็มีบ้างครับอย่างเช่นตอนคอนเสิร์ตตอนเพลงตลกดีครับก็แบบว่าเหงื่อออกมากอะไรอย่างนี้ก็แบบพอเพลงขึ้นมาก็แบบประมาณว่า
มีบ้างเล็กน้อย
ทำไม
ตื้อตื้อตื้อ
นี่ อันนี้คืออะไรนี่
ขึ้นเวทีมันต้องให้มีภาพลักษณ์หน่อยครับแบบจะเช็ดอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะครับ
อ่า ไม่ได้
นี่ต้องทำอย่างนี้ครับนึนนึน
มันใช่ไหม
นี่คือท่าเช็ดเหงื่อของไม้เหรอครับไหนๆพี่เปิ้ลลองดูสิครับถ้าเหงื่อออก
ดึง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  น่าเกลียด
อันนี้
อ่าแล้วมาจับผมทำไมเนี่ย
อ่ะหอยเล่นอะไรวะ
แล้วตอนแบบหลังๆเนี่ยต้องมาเริ่มมีการถ่ายบงถ่ายแบบอะไรกันเยอะแล้วก็มีคนทักบอกว่าอย่างไม้เนี่ยหน้าแบบสวยหน้าแบบหญิงเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบแบบบางครั้ง
ไม่จริงครับ
หล่อหล่อแบบเนียนอ่ะใช่ไหม
ไม่จริงครับไม่จริงไม่จริงครับเขาบอกหน้าเขาไม่จริงครับหน้าเขาไม่หวานครับหน้าเขาไม่หวานครับ
ไม่ไม่ไม่เนื่องจากคนเนี่ยทักไม้ว่าหน้าหวานเป็นผู้หญิงไม้ไม่ชอบวิธีการของเขาเป็นไงครับ
ก็ถ้ายิ้มยิ้มหวานเขาจะมองว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่เพราะฉะนั้นเขาทำไงครับ
ขมวดคิ้วอะใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเนี่ยถ่ายอ่ะหนึ่งสองสาม
แล้วแล้วปุ๊บ หนึ่งสองสาม
อ่ะ
action
action
เดี๋ยวมือ
ทำไมก๊อปปี้ก๊อปปี้ได้ไม่เหมือนเลยครับ
ขมวดอย่างนั้นจริงเหรอ
อ่าไหนไหนลองไหนลองครับ
อ่าดูของจริง ไหน
ยังไงครับ
อ่ะถ่าย
ไหนแบบ
ให้เ
แบบ
ปึ๊บปึ๊บหันมา
พื่อเพื่อเพื่อให้คน
ช่างกล้อง ช่างกล้องช่างกล้อง
เพื่อให้ดูว่าไม้ไม่เป็นผู้หญิงอีกต่อไปไม้จะทำหน้าแบบนี้ครับ
อ่า
หนึ่งสองสาม action
ไม่แล้วก็พอขมวดขมวดเสร็จแล้วใช่ไหมฮะพอพี่เขาบอกยิ้มก็แบบบอกให้ยิ้มมันก็เป็นอย่างนี้ฮะพอขมวด
ปึ๊บ
ยิ้ม
ยิ้ม
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
แต่คิ้ว คิ้วยังขมวดอยู่เดี๋ยวขออ่ะลองนะหนึ่งสองสาม
เออพี่เปิ้ลครับมาลองมาครับหนึ่งสองสามปึ๊บยิ้ม เออเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เออเออ
ลิง
ไอไอคิ้วไม่เท่าไหร่ครับอย่าขมวดตีนกาได้ไหมครับ
ยัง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 ไหมครับก๊อฟนี่เขาเป็นยังไงบ้างเป็นเป็นพี่ที่ดีหรือยังไงบ้างครับ
ก็ ขี้บ่นนะฮะ
ขี้บ่นเหรอจริงเหรอทำไมเป็นคนอย่างนั้นนะ
ฮะ
อุ้ย
กอล์ฟ
ชอบบงการนะครับทำไมอย่างนั้นล่ะครับ
ชอบวงการอีก
ทำไมเหรอวงการไงครับ
นี่ครับมีสดๆเมื่อเช้าเลยครับก็คือเอ่อคือพี่ไม้โทรไปถามพี่เขาว่าต้องเตรียมอะไรบ้างเขาบอกให้เตรียมกางเกงตัวนี้มา
ทำไมครับ กางเกงตัวนี้นะ
เกงตัวไหน
ครับ แล้วไม้ก็ไปเตรียมของไม้มา
อ่ะ
อ่า
ทีนี้ไม้ก็ไปนั่งห้องพี่ก๊อฟแล้วก็บอกพี่ก๊อฟว่าเนี่ยพี่เขาบอกให้เตรียมกางเกง
อืม
เตรียมหรือยังพี่ก๊อฟบอกอ๋อเออเดี๋ยวเดี๋ยวถามเดี๋ยวถามแล้วก็นั่งเล่นเอ็มต่อไป
อืม
นั่งเล่นไปเรื่อยเลย
รถมาเสร็จมันก็ขึ้นรถพี่ก๊อฟเดินมาที่รถอ้าว แล้วทำไมไม่ไปเอาให้ล่ะโถ
ทำไมไม่ต้องเตรียมต้อง
เก่ง
ไม่
เตรียมให้พี่ด้วยใช่ไหม
ทำไมไม่เตรียมเองเล่า
เออทำไมไม่เตรียมเอง
เออนี่นี่อันนี้
เออทำไมไม่เตรียมเอง
ไม่ได้บอกให้เอาให้บอกว่าเอาบอกว่าถ้าผ่านไปบ้านใหญ่เนี่ยให้บอกพี่ให้หน่อยว่าแบบว่าเอาให้หน่อยเพราะว่าไม่หาไม่เจอก็ไม่ได้ผ่านนะโถ
เออ เอ้า ไม่ได้ผ่านแล้วทำไมไม่เอาเองอ่ะ
อ่า
ไม่ไม่ไปบอกอ่ะไม่บอกเองอ่ะ
ผมผิดครับผมผิดครับผมยอมรับผิดนะครับยกโทษให้ผมด้วยนะครับ
เออ ทำอะไรผิดก็ไม่ผิดฮะไม่ได้
แล้วบงการอะไรอีกไหมฮะชอบชอบสั่งอะไรอีกไหมฮะ
เออ เป็นไงปอ
เอ่อขอราดหน้าหนึ่งจาน
ขอราดหน้าหนึ่งจานครับ
เออ
คุณพูดอะไรกับผมครับเนี่ย โอ้นะฮะเนี่ย
ก็มาถามว่าจะสั่งอะไรอีกไหมครับ
เออ ตลกด้วยตลกด้วยผมผมได้ยินว่าคุณคุณไม้เนี่ยไม้เขาบอกเองบอกว่าจริงๆแล้วคุณคุณก๊อฟนี่ก็ค่อนข้างจะแบบว่าท่าเธอแบบอะไรเตรียมเตรียมพร้อมตลอดเวลา
ที่เขาว่าท่าคุณอ่ะเขาเขาเยอะกว่าคุณไหม
ก็เยอะกว่าเท่า
เยอะกว่า
เยอะกว่า
นะฮะ
จริงป่ะจริงป่ะ
ฮะ
มีเรื่องอะไรครับ
เฮ้ยก๊อฟท่าเยอะกว่าไม้อีกเหรอ
ไม่เป็นไรครับเป็นคนเยอะอยู่แล้ว
นี่ โอ้ยตายไม่เท่าไหร่หรอก เจอกับพี่ผมไหมตอน
โชว์โชว์ครับ
โชว์หน่อยดิโชว์หน่อย
ไหนไหนคุณโชว์ก่อนนี่ฮะอ่านี่
อ่า ถ้าถ้าคุณโชว์คนนั้นโชว์แชมป์เบรกแดนเมื่อสี่สิบปีที่แล้ว
เมื่อกี้โชว์ไปแล้ว
อ่า
อ่าไหนไหนครับ
เบรกแดนใช่ไหมครับ
ไหนอ่าไหน
อ่า
อ๋อได้ครับ
ปั๊บ
หนึ่งตะ หัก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 เลย
เฮ้ย
เบรกแดน
เมื่อกี้ได้ยินเสียงกอล์ฟจริงๆเลยอ่ะ
เบรกแดน
เสียงอะไร
เสียงดังกรอบอ่ะ
ธรรมดาครับเต้นแรงไปกระดูกกรอบ
ไม่ทำไมคุณ
อ๋อจริงหรือเปล่า
ตลอด
ทำไมมันเสียงดังก๊อฟคุณจะปุ๊บแล้วเสียงดังไม้เหรอ
เจ็บป่ะเจ็บป่ะ
เสียงกระดูกลั่นก็ต้องกรอบแล้วไง
เออนี่แล้วแล้วเวลาไปคอนเสิร์ตกันนะถ้ามันเยอะแยะขนาดนั้นเคยล้มบ้างไหม
อ๋อ
ยังไง
ก็พี่ก๊อฟนะครับก็คือจะมีคอนเสิร์ตหนึ่งที่ต้องใช้ฮีลี่เล่นนะฮะ
ฮีรี่ฮีรี่คืออะไรครับ
ครับ
เป็นรองเท้าที่มีล้อครับล้อข้างใต้
อ๋อลืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไถ่อย่างนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่ใช่ไทยพี่เปิ้ล
เออ
แล้วคือ
เขาก็เล่นเหมือนกับไอ้มีล้อแต่เขาปัดอย่างเงี้ย
นั้นวีลแชร์ครับ
แชร์แล้ว
อันนั้นวีลแชร์ครับ
วีลแชร์ครับ
อ่ะแล้วงานคอนเสิร์ตเป็นไงครับ
อ่า แล้วคือมายืนเป็นแถวหน้ากระดานนะครับแล้วไมค์ก็ยืนข้างพี่ก๊อฟ
ครับ ครับผม
พี่ก๊อฟไม่รู้เป็นอะไรขึ้นมาอยู่ดีก็ชูมือขึ้นมาผิดคิวนะครับแล้วก็แบบว่า
กะแบบเท่แน่นอน
เท่แน่นอนอ่า
ปั๊บเป็นไงครับปั๊บ
ครับ
ปั๊บเสร็จใช่ไหมฮะเข้าท่อนเต้นทุกคนทุกคนมองมาพี่ก๊อฟแล้วตอนนี้พอท่อนเต้นเสร็จปึ๊ด
อ๋อ อ๋อปั๊บปั๊บ ปึ๊บ ฟิวไงฮะวิว
ทำให้ดูครับ
เป็นเป็นไงครับ
เดี๋ยวใจเย็นถอยใจเย็นเอาถอยถอยถอยมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใจเย็นหอยใจเย็นหอยใจเย็นถึงถึงขั้นถึงขั้นก๊อฟหงายท้องแล้ว เออ
อันนั้นไม่กอล์ฟอันนั้นขังโคกเลยนะ
เออ
ล้มไปเนี่ย
แต่กี้ลงไปนะครับ
แล้วล้มเป็นไงครับล้มแล้วเป็นไงครับวืดไป
ให้ให้พี่ก๊อฟให้พี่ก๊อฟแสดงให้ดูครับ
จริงๆ จริงๆจริงๆวันนั้นไปงาน World Trade ครับที่บอกว่าไปโชว์กับจีจูเนียเสร็จแล้วก๊อฟก็แบบว่าเป็นท่อนก๊อฟร้องโซโล่กับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อบิวตี้ก็ร้องท่อนเต้นตื้อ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 จังหวะเนี้ยครับที่ล้ออยู่ข้างใต้จังหวะตื้อ
ครับ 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 จังหวะไหนครับจังหวะนี้ ปึ๊บ
เนี่ยครับลื่น
ล้มล้มแล้ว
สไลด์
มีล้อ
ไงต่อ
ขึ้นเลย
อยู่อ่า
ลงไปแล้วก็
อ่าถึงแล้วพอพอล้มแล้วเป็นไงครับ
พอล้มไปครับเนียนครับ
เนียนปุ๊บมาอ่ะนี่
อ๋อ มัน
ทั้งๆที่เขาก็รู้ครับแล้วก็หน้าต้องเนียนไว้ก่อนครับคือแบบว่า
อ๋อ หน้าต้องเนียน
คือล้มล้มก็
นี่นี่
แต่ แต่ว่าแต่ว่ามีเพื่อนจีจูเนียร์คนหนึ่งนี่เลยครับ
เต้นเต้นอยู่ คือแบบว่า
นี่
หันมาอย่างนี้เลย
คือผมผมเต้นอยู่อย่างเงี้ยใช่ป่ะเต้นพอล้มไปเสร็จแล้วคนนั้นเขาตลกมากเลยครับเขาเต้นอยู่อย่างเงี้ย แล้วแล้วก็เต้นไป
หันมอง
เต้นไปเต้นไปเสร็จก็
อันนั้นลงไปทำอะไร แต่ว่าเรื่องที่คุณแม่จะมาเล่าในวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่ยังไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนรับรองว่าจะต้องตื่นตาตื่นใจอย่างมากนะครับ
รับรอง
เพราะเราบุกเข้าไปถึงในบ้านแล้วเอาของออกมาทั้งหมดเลยครับ
ความลับ เป็นภาพ